เมื่อวันเสาร์ที่ 9 กันยายนที่ผ่านมาคณะสงฆ์และเจ้าหน้าที่จากวัดพระธรรมกายซีแอตเติลประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรมนำบุญสู่มวลชน ที่งานไทยเฟสติวัลประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ บริเวณโบสถ์เซนต์แมทธิว เมืองซีแอตเติล โดยจัดเตรียมผ้าไตรไทยธรรม ยารักษาโรคและโคมประทีป ให้ผู้ที่มาร่วมงานได้ทำบุญถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ นอกจากนี้ยังมีโซนนั่งสมาธิ ซึ่งมีพระอาจารย์มาแนะนำการทำสมาธิสำหรับผู้ที่สนใจ และจัดโซนน้ำดื่ม ได้แก่ ชาไทย น้ำพันธุ์ และยูสุมะม่วงโซดา มาบริการแก่ผู้ที่มาร่วมงานด้วย ซึ่งในการจัดบูธในครั้งนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี เพราะบางท่านยุ่งกับการทำงาน ไม่ค่อยมีโอกาสไปทำบุญ เมื่อมีเนื้อนาบุญมาโปรดถึงที่ จึงได้ทำบุญด้วยความเบิกบานใจ สำหรับงานไทยเฟสติวัลเป็นกิจกรรมที่ชาวไทยในรัฐวอชิงตันได้ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมและอาหารไทยสำหรับชาวท้องถิ่นที่รักความเป็นไทยได้มาเที่ยวชม และเพื่อให้พี่น้องชาวไทยได้มาพบปะทำความรู้จักซึ่งกันและกัน ได้มาทานอาหารไทยในหลายเมนูให้คลายคิดถึงบ้านอีกด้วยค่ะ